สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านคลิปนี้นวัดจัดไปก็จะมาแจ้งข่าวด่วน ในกรณีที่คณะรัฐมนตรีได้มีการประชุมเมื่อวันที่ 7 กันยายน 2564 มีมติเห็นชอบให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาอบต.แล้วก็นายกอบต.เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากนี้ไปก็จะแจ้งเป็นหนังสือมายังคณะกรรมการการเลือกตั้ง ลำดับต่อไปคณะกรรมการการเลือกตั้งก็คงจะมีมติเห็นชอบแผนการจัดการเลือกตั้งซึ่งแผนการจัดการเลือกตั้งนั้นก็จะระบุรายละเอียด การดำเนินการจัดการเลือกตั้งเช่นวันที่กกต.จะประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งวันที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำอบต.แต่ละแห่งจะประกาศให้มีการเลือกตั้ง ระยะเวลาในการรับสมัคร วันเลือกตั้งซึ่งรายละเอียดนั้นก็ให้ท่านผู้ชมได้ติดตาม ต่อไปซึ่งถ้ามีข่าวด่วนก็จะรีบแจ้ง ทางช่องนวัตจัดไปให้ท่านผู้ชมได้ทราบเป็นลำดับต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกับนวัตจัดไปในคลิปหน้าสวัสดีครับ